เหนื่อยหัวเราะ เป็นคนแบบนี้
สัมปันโน สุคโต โลกะวิทู สัตถา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม
เก็บไว้ยาวๆ อะ
ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ บาหุง สะหัสสัง สุปะริสสาวุธันตัง วิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะสิทธิ นิจจัง อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู
โอ้ แบบยังมันตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่เลยครับผม แล้วก็
นี่คือ ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก
ให้คนตั้งใจ สำหรับเฮานี่มันผิดไปแล้ว
โอ้ บ่ ท่องบ่จบ
อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ บาหุง สะหัสสัง อภินิมมิตะสาวุธันตัง ครีเมขะลัง อุทิตะโฆรัชะสีหะมารัง ทานาทิธัมโม วิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะสิทธิ นิจจัง อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง
แสนห้าพุ้นน่ะ
ซั่นผมก็
ผมบ่ยืน
บ่ เจ้ายืน
บ่ ยืนแล้ว
อ่ะ กลางบ่ละจ้ะ อ่ะ เอายกมือไหว้
พร้อมนะครับ
เดี๋ยวได้จ้า
เดี๋ยวได้จ้า
สาม สี่
โอ้ งามแท้ มันไป
ห้า
สาวน้อยเป็นคนเก่ง
โชคดีได้มันได้ฮอดหมอลำเนาะ
สาม สี่
เจ้าบ่ทันได้เก็บของเจ้าเนาะ
แป๊บนึงนะครับ
พระเอกสิจ้า
พระเอกหน่อยครับ
พระเอกหน่อย โอ้ย
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
พ้อกันเดือนธันวาบ่ครับ
จ้า
ธันวา ธันวา
เท่าไหร่เดี๋ยวนี้จักแสนแท้
430,000
430,000
แล้วแต่ระยะทางนำครับ ก็เริ่ม 300,000 กว่านี่ล่ะ
เจ้าอยู่ที่ไสหมอละเอ้ย
สำนักงานบ่ครับ สำนักงานอยู่ที่บ้านแพงโกสุมสารคามครับ
มันก็บ่ไกลเด้อล่ะ หนองบัวลำภู
เอาบ้านแพงนี่แหม
เอา
สารคามพุ้นติว่ามันอยู่
ไปว่า
สารคามก็ใกล้ๆ บ้านเฮา
ว่ามันบ้านแพง
แต่คนเขาหมอ
บ้านแพงนครพนม
บ่แม่นบ้านแพงนครพนมครับ บ้านแพงสารคาม
โกสุมพุ้นนี่แหม
อันนี้พระเอกหน่อย ขนาดพระเอกหน่อย
เอาไปเด็ดๆ แขนมาเนี่ย ให้คนบายเนี่ย ไม่ใช่เลย
430,000 นะ
มื้อใดครับ ธันวา วันที่เท่าไหร่ครับ วันที่ 4 ธันวา 14 ธันวา
ศรีบุญเรือง อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู
อ๋อ
บ่ทันได้ไปจ้าง กำลังโทรซ้ำๆ อยู่
กำลังโทรอยู่แม่นบ่
อยู่ในวัดเลย
เอาให้ได้ราคาก่อน
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนเนาะ
เอาให้ได้เด้อ สิได้พ้อกัน
เดี๋ยวเจ๊ใหญ่ ห้องน้ำจังได๋
พ่อเจ้าภาพพร้อม เพิ่นสิจ้าง เพิ่นจ้าง เพิ่นกำลังคุยอยู่ว่าซั่น 14 ธันวา
ของนี่ 430,000 อยู่นี่ กำลังต่อที่เฮียโจอยู่นี่
<laughs>
340,000 ไหม
วันที่เท่าไหร่ก่อนเจ้าคุณของเขาอ่ะ
14 ธันวา วันวาเลนไทน์
โทรไปแล้วเด้ เพิ่นบอกว่า 480,000
วันวาเลนไทน์กุมภาครับ บ่แม่นธันวา
นะ สายควัน มีฮอดลิปสติกจูบแก้มบ่
เพิ่นใส่รองเท้าไว้ในบ่รู้เลย
เอารองเท้าอยู่ไส
ไว้ข้างหน้า
เจ้าคุณรองเท้าอยู่ไส
เสียสมองได้เกิด
คือแสดงนี่
แม่นครับ เมื่อคืนอยู่ห่างจากนี่ 10 กว่าโลนี่แหละครับ
เดี๋ยวคุณมันงานฉลอง
มื้อใดงานอยู่ไสครับ
เอาบ่จ้า สิไปเป็นแม่พญา
เป็นแม่พญา ไหนอ่ะ ปีเถาะอยู่ไหน นี่ไง ใช่ครับ เอ้ย อันนี้หนู กระต่ายอยู่ไหนเอ่ย นี่ไงกระต่ายอยู่ตรงนี้ จำได้อยู่ เคยมาอยู่ นี่ไง อุ้ย ไม่มีน้ำเลยอ่ะ ว่าจะอาบน้ำให้ซะหน่อย
ไม่มีน้ำเหมือนกัน
ไม่ได้อาบน้ำเลย
เอ้า อยากอาบไหมล่ะ ได้นิดเดียวเองพี่เอก นี่
จะไปขอน้ำจากคนอื่นได้ไหม คนอื่นก็ไม่มีน้ำ
มันไม่มี
คงจะเป็นเปลี่ยนน้ำออกมั้ง นี่ไง อันนี้มีน้ำอยู่เหมย ขอน้ำให้เด้อ เหมยอันนี้มีน้ำอยู่เหมยนี่ นี่ให้ผู้ขาซุ่มเย็นเด้อ มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
มีลูกนี้นะ เหมือนกระเทย
เอ้า มันเอามือปิดกล้องไว้ <laughs> เขาเรียกว่าสมองเห็นอย่างกัน
ฝั่งนู้นมีต้นสาระนะ
ถ้าถ่ายรูปกัน ใช่แล้วก็
แต่ว่าอันนี้
มันมีเราไปดูสถูปหลังเก่าด้วยก็ได้อะ
แต่อันนี้ไม่มีสาระ
อันนี้ไม่มีสาระเหรอ
ฮะควายตีไม่มีสาระ
ไม่มีสาระ โดดหนี้แล้วเหรอ มีโต๊ะจากหนาขึ้นเหมยนี่
ต้นน้ำก็ว่าควายเมื่อกี้นี่มันถ่ายรูปควายไปแล้ว
สวยมากเหมือนกันให้เดี๋ยวถ้าผมหนา
ถ่ายให้แน่เร็วถ่ายให้แน่
สีตาถึงอีแก้วคาลานลูกสาวท่านพระฤาษี
แก้วน้ำมาแม่
นี่เฮ็ดนาคือกันอะไรโอ้กูไม่ดิบ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ด
มันเป็นเอง
เดี๋ยวนะ
แล้วพากันหัวสูงก็เจ้าละนั่งเลย
ยกสองนิ้วทำไมยกสองนิ้ว
อันนี้สองสาม
แล้วว่า เออ ก็เลยไปว่าเป็น มีแก้ม อุ้ยไอ้ยังจะได้สิไอ้ยังเกาะ ก็ไม่เห็นมาทางสุดท้ายพุ่นนะบทสวดเรียงกันอยู่8แผ่นพุ่นนะเจ้าของหันไปแนบตัวแผ่นมันบัง
เอาเลยสองสาม
กูอยากเอาว่า
เออนั่นแหละเอาอีกเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่นางมีความสุข
มึงก็หูตัวว่ากูเป็นคนจังได
ตลก
กูอยากเอา
จะเป็นตลก
เอออะไรนี่
ก็กินเนี่ยละเตะกูนี้แหละ
อันเจ้าภาพบ้านเพิ่นถามว่า เป็นหยังลาลาเป็นพระเอกบอกว่าสิว่าบ่จ้าเป็นตลกว่าสิว่าอยู่ก็เลยว่าเป็นพระเอกหน่อยครับก็เลยว่าเพิ่นว่าเสื้อได้กันเฮาอยู่ร่วมกันเพิ่นจะว่าเฮาเป็นตลก แต่ว่าเขาอยู่ผู้เดียวเขาเลยได้เป็นพระเอก แต่คันเฮาอยู่ร่วมกันว่าหันนั่นบอก
พระเอกดอกจาน
ผู้ใดก็ว่าทีมตลก
ฮะ 380,000
430,000
มันไกลหรือเปล่าแต่บ่แม่นดอก
เพราะว่าเรามือว่านานาถ้าเล่นไก่
อาจจะแม่นเออเขาอาจจะมาแต่ไกลหรือเปล่า
ตัดตอนเลยเด้อ
เอ้า
ตูดแน่
ว่าเป็นหยัง
กดตูดแน่
พี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับลำลาไปก่อนเด้อ
เอาไปสำนีบ่ได้ดอกไม้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอกพิวัตรลำเพลิน Official ด้วยนะครับเอาบุญน้ำฝากพี่น้อง สุขีสุขามีกับต่างเงินใส่มีกับแบงให้ผู้ขาใส่น้ำในเด้อขอบคุณและสวัสดีครับ